สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ นี่ก็มาพบกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ ครับ ตามที่บอกไว้คลิปที่แล้วแล้วครับ ว่าสิมาเฮ็ดไอ้แนวใส่น้ำ แนวไอ้ให้น้ำนกอัตโนมัติ หลังจากที่เฮ็ดแนวให้อาหารแบบอัตโนมัติไปแล้ว ทั้งหลังกำลังจิกกินอยู่นี่ สรุปกะเวิร์กครับ ใช้งานได้ดีครับ ตอดกินเสร็จก็ไหลลงมาเรื่อยแหละครับผม กรงเจ้าบุญหลายอยู่ข้างหลังผม ไอ้ส่วนไอ้น้ำที่เป็นขวดนี่นั่น ผมมัดถ่วงไว้ มันให้น้ำหนักมันเกิ่งกันซื่อๆ บ่ทันได้เฮ็ด มื้อนี้ล่ะสิลองเอาไปใส่เบิ่ง ทดสอบเบิ่งครับ ถ้าได้ผลก็สิได้เฮ็ดใส่กรงทุกกรงนะครับ ใกล้มื้อเข้ามาแล้ว ขวดน้ำก็เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง ตัวขวด เจาะรูใส่สายยาง แล้วก็อัดด้วยกาว โอ้ ย้อนแสง อัดด้วยกาว กาวฮ้อน โอ้ย กาวหยังเขาเอิ้น ปืนยิงกาว กาวแท่งว่าซั่นดอก แต่ว่าเอาไฟจูดแล้วแซว ขวดโค้กแล้วลวด ลวดขดเพื่อสิใส่ขวด ถ้าเวลาน้ำไหลนี่ ถ้าขวดผิดรูป ขวดเบี้ยว เวลาน้ำมันไหลลงนี่ มันสิเกิดแรงดึงดูดสุญญากาศข้างในขวด ขวดมันอ่อน มันสิบีบขวด เฮ็ดให้ขวดแฟบลง พอแฟบลงนี่น้ำสิพุ่งออกหลายครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคอนโทรลขวดให้ได้ บ่ให้ขวดเบี้ยว ตรงนี้ก็รู้สึกว่าสูงไปจักหน่อยหนึ่ง ใส่เบิ่งวังหั้น แต่กรงบุญหลายมันกรงใหญ่ ใส่ได้อยู่ แต่กรงอื่นต้องเฮ็ดต่ำกว่านี้ ตัวเกาะ เดี๋ยวเอาเคเบิลไทซอยดึงนะครับ โอ้ ย้อนแสง ครับ จั่งใดมาลองติดตามเบิ่งครับ เดี๋ยวทดสอบครับผม ครับ บุญหลายออกจากกรงไว้ก่อนครับ บุญหลาย <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดแนวใส่น้ำ เกาะอยู่นี่แหละลูกเอ้ย ขวดมันผิดรูปอยู่พี่น้อง มันเบี้ยว เกิดลักษณะแรงดึง เดี๋ยวทดสอบเบิ่งก่อนมื้อนี้ ผลสิเป็นประการใด เวลาน้ำไหลลงมัน ดึงขวด สายเคเบิลไทฮับไว้ดี ฮัดไว้ดีๆ นะครับ บ่ให้มันดิ้นได้ น้ำไหลลงเรื่อยๆ ส่วนขวดน้ำนี่เวลาน้ำเบิด ก็ดึงขึ้นเทิงๆ เปลี่ยนได้ครับ พี่น้อง ครับผม เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ น้ำไหลลงหลายอยู่ น้ำก็อยู่โตบ่ไหล คันนกกินน้ำบกลงน้ำก็สิไหลล่ะครับผม จั่งใดมาคอยติดตามเบิ่งครับ ส่วนตัวให้อาหารนกก็ใช้การได้ดีครับ นกตอดก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ครับผม ก็โอเคถือว่าโอเคใช้ได้เดี๋ยวทดสอบเบิ่งน้ำมื้อนี้เบิดมื้อมันโอเคก็ ถือว่าการใช้การได้ดีก็เดี๋ยวเฮ็ดตั้ง ใช้ลงไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิดทุกกรง อาหารนก ผมมีจองเทิงไว้เติมครับผม บ่ต้องปลดออกยากก็สิติดไว้ถาวรเลยล่ะ มันสิเบิ่งขี้ไล่ก็สร้างมัน เอาประโยชน์ใช้สอยแล้วครับผม ครับ จากนี้ก็ เฝ้าเล็งแหละครับ ผงผ้าสองใบนี่มื้อนี้สิเฮ็ดสีให้มันแล้วล่ะครับผม สีติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆให้มันแล้ว มื้ออื่นสิได้มีเวลาเตรียมตัวครับผม จั่งใดก็ไว้เท่านี้แหละครับคลิปนี้พี่น้อง ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผมสวัสดีครับ